ก็ตื่นเต้นทีเดียว มาคนเดียวไม่รู้เหงื่อแตกหรือเพราะร้อนนะเออเพราะว่าผมไม่ค่อยไว้ใจกุญแจรีโมทไม่ว่ายี่ห้อไหนนะเพราะว่าเวลาลงจากรถผมจะปิดแอร์แล้วเปิดกระจกว่ามีดอกเดียว นะ ปกติถ้าเป็นรถผมเองผมจะพกสองดอกนะครับอีกดอกไว้ในกระเป๋า นะอีกดอกก็ ปิดรถแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะดีดล็อกขึ้นมานะครับ อ่ะกลับภาพไปดูข้างหน้าต่อผมยังต้องผ่านแอ่งเดิมที่ผมมีอยู่นั่นคือน้ำกับโคลนดูข้างหน้านะครับ เอาละผมจะต้องผ่านน้ำทรายข้างหน้านะครับ ประเมินไว้ที่เกียร์ L นะครับ เทคเดียวอย่าหยอดมาก แต่ก็ต้องเบา นะ น้ำผ่านละอันนี้คือแอ่งโคลน นะครับเดี๋ยวขอเป็นมือขวามือซ้ายถ่าย เราใช้แรงขย่มของตัวรถนะ อ่าถ้าหยอดติดนิดติดนะ หยอดนิดติดนะมาไม่อยากคุยโชคดีประสบการณ์พอมีอยู่ <laughs> ขี้โม้ อ่ะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับทริปตรงนี้นะครับโอ้โห Ertiga นี้ให้ร้อยผ่านเลยนะให้ร้อยผ่านเลยนะครับ เครื่องยนต์พันสี่นี่ยังไม่ได้ไป modify modify เลยนะถ้าผมว่าผมว่าไปปรับแต่งอีกนะมันเป็นรถครอบครัวที่ดีเลยเจ็ดที่นั่ง นะ ไปได้ขนาดนี้นี่ผมถือว่าสุดยอดแล้ว ถ้าซื้อคันเดียวใส่วินไปเลยนี่เดี๋ยวบอกว่าอีบ้า ใช้รถผิดวัตถุประสงค์นานๆมาทีครับมันเป็นรถทางเรียบนะครับแต่ว่านานๆเราก็มาทีหนึ่งแต่ถ้าท่านมาคันเดียวนะผมไม่แนะนำให้มาถึงพระธาตุจอมสวรรค์ นะครับเพราะว่าสองแอ่งนี้ท่านอาจจะติดเลยนะ แต่ถ้ามากับบกนำมาได้อยู่เพราะว่ามีมีวงมีวินช่วยเหลือนอกนั้นก็เนี่ยพระธาตุ ดอยเรือนี่ท่านมาได้นะครับ อ่ะก็ขอ จบทริปการเดินทางชมท้องทุ่ง ทะเลสาบดอยเต่า นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับโอ้เดี๋ยวนี้จริงๆแล้วนี่ห้าโมงเย็นนะถ้าคุณมานะมันจะคุณจะเห็นกองทัพควายเลยคิดถึงในห้อยทมิฬเลย นะมันจะเดินกลับบ้านเป็นฝูงเลยนะผมว่ามีเกือบประมาณห้าสิบหกสิบเผื่ออาจเป็นร้อย นะแต่ตอนเนี้ยการบ้านผม <laughs> มันอยู่เต็มถนนเลยครับ เอาไงดีวะ คือรถรถก็รถโชว์รูมนะครับไม่ใช่รถผมนะผมกลัวกลัวเขา ขวิดรถนะรำคาญอะไรประมาณเนี้ยนะ ไอ้วัวมันจะมาเปิดรถไม่ล็อกรถกันอ๋อล็อกแล้วไอ้บ้าเอ้ย <laughs> วัวจะมาเปิดรถ จิตตกนี่เนี่ยทุ่งหญ้า เป็นไงคุณถ้าคุณมีลูกนะคุณพามาเนี่ยมาชมท้องทุ่งอย่างเงี้ยนะโอ้ย ลูกคุณอาจจะไม่ชอบแต่การชอบไม่ชอบบางทีมันต้องบังคับ นะให้มันซึมซับได้เห็นให้เขาเลือกได้เขาก็เลือกเล่นเนี่ยไอ้มือถืออยู่ที่บ้านสิครับ โอ้พ่อโค ไปก่อนเด้อเออมาใหม่เด้อ Suzuki Ertiga ก็เป็นรถ เอ็ม พี วี Mini เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับก็เหมาะกับครอบครัวจริงๆก็คือผู้ใหญ่สี่เด็กสองประมาณเนี้ยนะด้านหลังก็มองประมาณเด็กสอง สองคน นะครับที่นั่งได้เบาะแถวสองนี่มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้มันก็ดีทำให้เผื่อแถวที่สามได้นะครับแถวที่สามควรเป็นเด็ก เด็กก็ประมาณต้องไม่เกินสิบขวบมันนอกนั้นเกินมันก็เข่ามันก็ยันเริ่มยัน นะครับแต่ที่แปลกใจคือมันเครื่องพันสี่นะตัวเนี้ยก็โอเคนะ เครื่องพันสองมันก็เล็กไปผมว่าพันสี่เนี่ยกำลังกำลังโอเคไม่ใช่พันห้า ไม่ใช่พันห้าแต่ว่ามันพันสี่ร้อยก็โอเคละ ขับทางไกลก็โอเคช่วงล่างก็สูงพอนี่ถ้าช่วงล่างเตี้ยกว่านี้นะ วันนี้ผมจบได้กินในขนมปังที่เอามาด้วยเลยเนี่ยเนี่ย นะวันนี้ไม่ได้กินเอากลับไปบ้าน เอารถไปคืนเขาละนะครับ แล้วก็เดี๋ยว และที่นี่คือ ท้องทะเลสาบดอยเต่านะครับฝากขวามือผมก็คืออำเภอดอยเต่านะครับฝากซ้ายมือที่ผมวิ่งอยู่นี่คืออำเภอฮอดนะครับเคยมากันไหมครับถ้าไม่เคยมาสักครั้งในชีวิตนะครับสนใจก็ติดต่อบก.มาได้ครับ ไลน์ ไอ ดี โชว์อยู่ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ ห้า เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือ ฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับ ไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี